จูมกำลังงามเลยเนาะ
เมื่อวานบ่เห็นเนาะสาวก้อย
จ้ะ โอ้ยพี่น้อง งามไหมจ้ะ
จูมใหญ่แห้งครับ ผึ้งแดงนกยูงครับ ดอกปกไปเมื่อวานเนาะสาวก้อย
จ้ะ
สองจูมครับเห็ดเผิ้งขาลาย จูมหนึ่งครับ ดอกงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ
จูมหนึ่งครับเห็ดกอ
ดอกงามๆเลยจ้ะ จูมที่สามจ้ะ
ละโงกเหลืองจูมหนึ่งครับ
เอ้าอิหยังคือมีหอละโงกแต่พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และแกบซี่กับซี่ไม้ภูเขามาชมตลกน้ำครับเสาร์วันนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง พาเข้าป่าเราหาเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่าสิหมานกันบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเสาร์นี้ก็เสาร์วันศุกร์วันที่ 25 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2566 ครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลสังคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ ก็ไปรอลุ้นเบิ่งนำกันครับเสาร์มื้อนี้ว่าสิหมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เป็นเห็ดรวมๆครับพี่น้องได้เป็นเห็ดปวกเห็ดกอครับเห็ดเผิ่ง มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกันครับ ไปครับ กอแดงสองจุ่มแรกครับ
ดอกจูมกำลังงามเลยจ้ะ
สามจุ่มครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ กอแดงครับ
สองจูมจ้ะพี่น้อง จูมกำลังงามเลยเนาะ
เมื่อวานบ่เห็นเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เมื่อวานเพิ่นสิยังน้อยอยู่ครับ
หน่อยแล้วก็บังใบใหม่จ้ะ ผึ้งขมิ้นจ้ะ จูมกำลังงามเนาะ โอ้ยพี่น้อง งามไหมจ้ะ
จูมใหญ่แห้งครับ
ดอกงามไหมเนาะ กำลังโกบเลยจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
สองดอกจ้ะพี่น้อง กำลังงามเลยเนาะ
ผึ้งแดงนกยูงครับ ดอกปกไปเมื่อวานเนาะสกอย
จ้ะ
เมื่อวานปกไว้ จูมยังหันใหญ่ปานใดเนาะจูมกำลังซ้ำโปมือครับ
จ้ะ
ผึ้งดำครับ
จูมน้องจ้ะ แดงนาจ้ะ
สองจูมครับเห็ดเผิ้งขาลาย
กำลังงามจ้ะ อยู่นี่อีกสองจูมจ้ะ
เปลี่ยนเห็ดเผิ้งขาลายครับ จูมหนึ่งครับ จูมหนึ่งครับ
ห่างๆจะเฮ็ดผึ่ง
เมื่อวานก็มาเลาะเก็บไปแล้วเนาะสกอย
จ้ะ
มื้อนี้ก็สิห่างๆแน่ครับเห็ดเผิ้ง ดอกงามเนาะสกอย
จ้ะ จูมมันจ้ะ
จูมเห็ดเผิ้งขาลายครับ
จูมตุปุอยู่บ่าวนัด
จูมหนึ่งครับเห็ดกอ
ดอกงามๆเลยจ้ะ ดอกที่สองจากของโฮมนี่ จูมที่สามจ้ะ จะจูมงามๆเลยจ้ะ
ละโงกเหลืองจูมหนึ่งครับ
เอ้าอิหยังคือมีหอละโงกจ้ะพี่น้อง
แดงหนาครับ
เห็ดทานจ้ะพี่น้อง โอ้ แต่ดอกใหญ่ๆ ดอกสมบูรณ์แฮงจ้ะ บ่าวนัด
มีแต่ขายาวๆครับ นี่สาวก้อยไต่
จูมเพิ่นเนาะ ดอกสมบูรณ์แฮงจ้ะ
เมื่อวานบ่ได้มาหาเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เมื่อวานไปเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งเห็ดรวมๆครับ
ดำจ้ะ
เห็ดปวกครับ สองดอกครับอยู่นี่
โอ้ นี่ดอกหนึ่ง มื้อนี้พ้อซ้ำนี่บ่เนาะ ไปรอหาก็บ่เห็นเนาะบ่าวนัด
ไปเบิ่งหม่องเก่าก็บ่มีเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ไปเลาะเบิ่งหม่องเคยเก็บก็บ่มีครับ ออกบ่หลายครับเห็ดปวก เห็ดถ่านก็เริ่มวายแล้วเนาะสาวก้อย
จ้ะ ออกหลายมื้อแล้วเนาะ
ดอกเริ่มบานเริ่มใหญ่แล้วครับ แดงน้อยครับ ขาวดินครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่จ้ะ ไปนำหาเห็ดปวกก็บ่พ้อเนาะ ก็ได้เป็นเห็ดรวมๆจ้ะ ก็สิได้เป็นเห็ดก่อแดง เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ผึ้งน้ำอ้อย ผึ้งนกยูงจ้ะ เห็ดปวกว่าบ่พ้อก็พ้อสองดอก แต่ว่าบ่แม่นปวกขาวจ้ะพี่น้อง แล้วก็เป็นเห็ดถ่านจ้ะ ก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดก็ห่างก็วายแฮงจ้ะ ก็ยังบ่ทันมีเห็ดหยังเกิดอยู่เนาะ เบิดจากเห็ดปวกเห็ดถ่านนี่คือสิห่างเลยละจ้ะพี่น้อง ก็รอลุ้นกันเบิ่งจ้าว่าเห็ดหยังสิเกิดต่อ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่เนาะสาวก้อย ก็สิหมานเป็นเห็ดรวมๆครับมื้อนี้เป็นเห็ดเผิงเห็ดทานครับพี่น้องในเห็ดละโงกดอกเดียวครับมื้อนี้ได้เห็ดละโงกดอกหนึ่งครับก็เป็นเห็ดก่อแดงครับพี่น้อง
จ้า
เห็ดปวกไปนำเหมือนไปนำหามื้อนี้ก็บ่เห็นเนาะสาวก้อยไปเบิ่งหม่องเก่าก็เบิดครับพี่น้องเก็บเบิดเมื่อวานก็เบิดไปเลยครับ ไปเลาะนำหาหม่องใดก็บ่มีครับพี่น้องออกบ่หลายครับออกห่างๆออกเป็นบางหม่องบางไม้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่ 25 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2566 ครับ พิกัดไม้ที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับบ่าวนัดสิไปหาเห็ดหยังครับพี่น้องหลังจาก เห็ดเพิ่นเริ่มว่ายเริ่มห่างครับพี่น้องบ่แน่อาจสิไปหาเลาะคนมันหน่อยมันเทียนเนาะสาวก้อย
จ้า
ก็ไว้ทะลุนเบิ่งกันมื้ออื่นครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ่าวนัดกับสาวก้อยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ